เห็นไหมเกมนี้ นี่ scatter มาสาม ตัวที่สี่จะมาให้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ทุกคน ToTal Win แค่สิบรอบ free spin แตกมา เชสสองแสน สองแสน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่ควรเล่นตามหรือทำตามนะจ๊ะ
Okay.
กราบสวีดัสสวัสดีเมื่อเช้ามือปราบสล็อตทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กันในช่องผมอะมือปราบสล็อตในทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนเข้ามาปราบสล็อตในเว็บเมกะเกมแปดแปดแปดนะ
Okay.
วันนี้เมกะเกมแปดแปดแปดก็จะมานี่ทุกคนเล่นเป็นปราบปราบสล็อต pg นี่มีเกมใหม่เข้ามาเรายังไม่ได้เล่นสักทีนะวันนี้มีทุนหนึ่งหมื่นหกพัน ก็จัดกันหน่อย นี่เข้ามาหน้าเกมทุกคน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอดูตารางจ่ายสักนิด
Okay.
ตารางจ่ายทุกคนเหมือนคล้ายๆแบบพวกเกมเมโดซ่านะ นี่ตัวนี้เป็นอ่า scatter สัญลักษณ์ Y แล้วก็ตัวสัตว์ประหลาดจ่ายที่แพงสุด ก็มีตัวคูณน่าจะบวกขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ต้อง scatter สี่ตัวถึงจะได้เข้า free game ทุกคนถือว่าเข้ายากนะ อืมถือว่าเป็นเกมที่เข้ายากเลย ถ้าเกมไหนที่ scatter อ่าสามตัวแล้วได้เข้า free game คือเกมนั้นจะเข้าง่ายกว่านะทุกคน มาไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร ก็ถือว่าเข้ายากแล้วก็ค่อยๆจัดไปทุนหนึ่งหมื่นหกพันก็เริ่มกันที่ bet ห้าสิบแล้วกัน อ่ะสามสิบรอบจัดหมุนไป ก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะทุกคนนะ อยากขอเกมไหนก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่แบบใต้คอมเมนต์นะ โอ้ scatter สอง มามีให้ลุ้นหรือเปล่า ทุนหมื่นหกพันวันนี้ จะทำกำไรได้ไหม ใครที่อยากดูคลิปอ่าคลิปอื่นๆนะทุกคนสามารถดูได้ที่สัญลักษณ์รูปตัวไอทางด้านมุมขวามือบนนะ แล้วใครที่ติดตามช่องนี้ไว้แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่อยากติดตามช่องสำรองอย่าลืมเข้าไปที่หน้าช่องนะ แล้วมันจะมีช่องสำรองนะคะ ขึ้นไว้ให้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปกดติดตามช่องสำรองกันได้ นะทุกคนเผื่อช่องนี้หายไปจะได้หากันเจอนะคะ นี่จัด A ไปคูณสามกลายเป็นคูณหกมี อะไรต่อหรือเปล่า ไหลไหม อ้าว สั่นแบบ โอ้โห เฮ้ย เน็ตหลุดหรือเปล่า อ้าว ไม่ขยับเลยทุกคน อ่า มาแล้ว ตกใจนึกว่าแบบเน็ตหลุดนะ อ่า นึกว่าแบบเน็ตหลุดไปซะแล้ว โอ้โห เกือบล้างหน้ากระดาน นี่ตัวคูณถือว่ามาดีนะทุกคน แต่พวกตัวเข้าแบบมีแต่ตัวถูกๆนะ ตัวแพงยังไม่ยังไม่เห็นตัวแพงเข้า เห็นแบบตัวถูกๆ โอ้โห scatter สอง นี่ กวาดไปครึ่งหน้ากระดานต่อด้วย A ไหลหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีตัวไหล โอ้โห A แบบสวย ต่อด้วยไห คิวหรือเปล่า โอ้โห ช่องสองคิวไม่มา เฮ้ย scatter สองตัว มาเดี๋ยวขอปรับ bet แล้วกันทุกคน เป็น bet หนึ่งร้อยบาทจัดไป เดี๋ยวเราจะเล่นสูตรแบบ อ่า ปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวขยับ bet ก็ค่อยขยับ ขึ้นเรื่อยๆ scatter มันต้องอยู่สัก bet ไหน bet หนึ่งนี่แหละ แต่เราต้องหาให้มันเจอ โอ้โห สวยจัด เจช่องสามไม่มา โอ้โห ถึงตอนนี้บอกเลยว่ายังไม่แบบ ยังไม่มีลุ้นแบบเข้า free spin เลยนะ แบบสามตัวยังไม่มาสักที มาแบบทีละสองตัว มา bet สองร้อยห้าสิบ bet สูงสุดในเว็บก็น่าจะประมาณห้าร้อยนะทุกคน แต่เสียดายเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะ โอ้โห ไอ้ไหลสวย โอ้โห พอแบบชมนิดหน่อยแบบ ไม่ ไม่ไหลต่อเลยอะ ชมไม่ได้นะเกมนี้ โอ้โห คูณสิบห้า นี่ กวาดไหเรียบ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับเป็นเบสห้าร้อยแล้วกันทุกคน สูงสุดเล่นยาวๆไป อ่ะ หมุน แบบเทอร์โบ หนึ่งพัน รอบไปยาวๆ อ่ะ ยาวๆ เขาลุ้นไปพร้อมกันแบบยาวๆ ว่าจะได้เข้าฟรีเกมหรือเปล่า โอ้โห ขนาดวายมา ขออนุญาตจิบน้ำสักนิดนะทุกคนนะ อ่า ไหลไหล คูณสิบสาม ไหลต่อด้วย เอ โอ้ย ถือว่าตามที่บอกเลยทุกคนเป็นเกมที่เข้ายากนะ ถ้าว่าเกมไหน scatter ต้องเข้าสี่ตัว ถึงจะได้เข้า free spin คือเข้ายากจริง ก็ให้เพื่อนๆ ถ้าเวลาเล่นนะทุกคนก็ลองเลือกดูนะ ไปดูตารางจ่ายเขาก่อน ถ้ายังไม่ได้เล่นคิดแบบอยากโอ้โห เห็นเกมนี้แบบน่าเล่นอย่างนี้ ก็เข้าไปแล้วก็ดูตารางจ่ายก่อนนะ อันดับแรกที่อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกมไหนที่ scatter เข้าสามตัว แล้วได้เข้าฟรีเกม ก็ให้เพื่อนๆเลือกเล่นเกมนั้นนั้นดีกว่า ที่จะมาเลือกเกมที่ต้อง scatter สี่ตัวถึงจะได้เข้าฟรีเกมนะคะ เห็นไหมเกมนี้ นี่ scatter มาสาม ตัวที่สี่จะมาให้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห แบบรอมานานจัด กว่าจะได้เข้าทุกคน เล่นมาแบบเกือบสิบนาทีนะ ประมาณแปด แปดเก้านาที บอกเลยว่าโอ้โห นานจัดกว่าจะได้เข้าไป ลุ้นพร้อมกันดูว่าสิบ free spin จะกำไรหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยทุกคน โอ้โห สัญลักษณ์วายแบบเยอะจัดเมื่อกี้แต่แบบอยู่หลังๆนะ แล้วมันได้ตัวถูก ถ้าแบบได้ตัวแพงคือโอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะ นี่สวยๆเจไป แต่ทำไมตัวแพงไม่มาทุกคน โอ้โห ฟรีเกมแบบเลี้ยงดีจัด ตอนนี้แบบไหลเป็นน้ำเลยทุกคน ไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ โอ้โห super mega win โอ้โห บอกเลยว่า สุดจัดจริงๆทุกคน เฮ้ย แตกมาหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเชดเฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห อีกสี่รอบ free spin ทุกคน โอ้โห ไม่อยากเชื่อสายตาทุกคนตอนนี้คูณไปที่ยี่สิบเก้านะ โอ้โห ต่อด้วย A อีก คูณสี่สิบสี่ scatter ลงมา โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าเกมใหม่สุดจริง mega win หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย อีกสองรอบนะ โอ้โห เกมนี้ถ้าบอกบอกเลยว่าถ้าได้เข้าฟรีในฟรีนี่ จะไม่แตกเป็นล้านเลยเลยทุกคน วันนี้มีทุนมาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะ ทุนหมื่นหก บอกเลยว่า โอ้โห กำไรจัดจัด ตอนนี้ตัวคูณที่ห้าสิบเอ็ดยังไหลไม่หยุด โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงทุกคน คือเกมใหม่แตกหนักจริงนะ เฮ้ย เฮ้ย สามหมื่น จะถึงสี่หรือเปล่าทุกคน แต่แบบไหลโคตรเร็วนะ โอ้โห สี่จริง เฮ้ย เชด โอ้โห ทุกคน ToTal Win แค่สิบรอบ free spin แตกมา เชดสองแสน สองแสนเจ็ด โอ้โห พอพอ เฮ้ย ทุกคนเป็นไปได้ไง ทุนมาหนึ่งหมื่นหกพันนะตอนนี้ ร้อยพันหมื่นแสน แตกมา สองแสนนะทุกคน โอ้โห กำไรประมาณแสนเก้านะทุกคนนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดจริงนะสำหรับเกมนี้เกมใหม่นะ เล่นแค่เบทห้าร้อยเท่านั้นนะทุกคน ทุนหนึ่งหมื่นหกพัน นะ แตกแสนนะ แตกสองแสนแหละ แตกกำไรประมาณแสนเก้า โอ้โห บอกเลยว่ายอมจริงๆทุกคนสำหรับเกมใหม่เกมนี้ ฟันธงเลยว่าเข้า free spin เข้ายากแต่แตกเป็นแสนนะทุกคน โอ้โห ถ้าใครแบบไม่ยังไม่เคยเล่นนะสำหรับเกมใหม่ค่าย pg ให้ไปลองเล่นดูนะคะ ใครที่มีเว็บอยู่แล้วไปลองเล่นกันดูได้เลยนะสำหรับเกมนี้ บอกเลยว่ามันแตกยากแต่ว่าถ้าได้เข้า free spin บอกเลยว่าโคตรคุ้มแบบคุ้มจัดๆนะ ถ้าใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นแล้วอยากเล่นเว็บเดียวกันก็ลิงก์จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วกัน นะสำหรับใครที่อยากเล่นนะ สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ยังไงเดี๋ยวจะมาหาวิธีเล่นแล้วก็เกมที่แตกง่ายๆดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูกันเรื่อยๆ ถ้าใครกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้รับแจ้งเตือนแล้วก็ดูก่อนเพื่อน ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้แตกมา สองแสนนะกำไรแสนเก้าบอกเลยว่าขอพอไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนขออนุญาตไปถอนก่อนก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบอกเลยว่าสุดจริงเกมนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย